สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพาชมพระสมเด็จของพี่ชอบอาจารย์ชอบสมเด็จโดยมีพลตรีประธาน
นะ
นักพระเครื่องศึกษาพระเครื่องรุ่นเก่าในวัยเท่าไหร่ครับพระท่านพลตรี
เก้าสิบสองครับ
ในวัยเก้าสิบสองนะครับอ่ะอาจารย์ชอบพระที่โชว์นี้เป็นพระอะไรครับที่โชว์ที่โชว์ให้ผมเห็นเนี่ย
อ่าต้องขอออกตัวนิดนะครับ
ครับ
พูดนี้ไม่ให้เชื่อแต่คุณต้องพิสูจน์ เพราะว่าผมไม่อยากจะพูดมาก
ครับผม ครับ
กลัวกลัวเข้าข่ายในทางที่ไม่ดีแต่ชุดนี้ผมกล้ายืนยันได้เลยว่า
ครับ
องค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีท่านทันไว้แปดสิบห้าพิมพ์พิมพ์ละแปดสิบห้าองค์
ครับ
ถ้าคุณจะศึกษาลึกๆและคุณจะเข้าใจ
แต่แต่ละพิมพ์นี้แปดสิบห้าพิมพ์ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันครับ
ครับผมความพิเศษของพระชุดนี้คืออะไรครับ
แต่ละพิมพ์ความสวยจะแตกต่างกัน แต่ว่าทุกพิมพ์จะมีมวลสารคล้ายๆเป็นมวลสารวัดระฆัง
ครับ
แต่ต้องดูให้เป็นนะครับ เพราะคาบไข่คาบปลูกนี่ไม่เหมือนกัน ต้องแยกแยะให้ออก
ครับ ครับผม
ผมไม่อยากจะพูดก้าวก่าย แต่ทุกวันนี้อยากจะพูดสักนิดขออภัยล่วงหน้าสักนิดคือ คุณยังพูดไม่ถูกกันนะครับ
ครับ
โปรดศึกษานิดนึง ผมขอแนะนำว่าถ้าคุณจะเข้าใจให้มาก คุณต้องไปที่เขาทำคอมพิวเตอร์แกะพิมพ์ หรือไม่ก็ไปลงหล่อ
ครับ
ฉีดแว็กหรือปั้นเทียน แล้วคุณจะเข้าใจ
ครับผม
เพื่อจะได้สอนให้อนุชนรุ่นหลังเขาได้รับรู้ในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง แต่สำหรับผมผมไม่เก่งนะครับ แต่ถ้ามาผมยินดีจะสอนให้ แล้วผมขอเปิด นิดนึงว่าต่อไปผมจะขอเปิดนิทรรศการ แล้วก็สอนแนวทางพระสมเด็จ แล้วท่านประธานท่านเก่งทุกอย่าง
ครับ
ท่านจะได้ช่วยกันแนะนำและสอน
ท่านพลตรีประธานครับ
ครับ
ในวัยเก้าสิบสองนะครับนักพระเครื่องรุ่นเก่ากึกเลยเนี่ยพระชุดนี้เขาเรียกพระอะไรครับ
เรียกพระสมเด็จในวัดระฆังนะครับ นะ ก็เป็นพระเก่าๆทั้งนั้นแหละครับ
ครับผม
อยู่ในเกณฑ์ดีนะ ดูแล้วผมก็ชอบทุกองค์ครับ
ครับ
นะครับ
ความพิเศษของชุดนี้ยังไงครับท่าน
ก็ท่านก็มีหลายเนื้อหลายแบบ
ครับผม
ก็ดูแล้วก็มีความเก่า
ครับ
นะ ซึ่งมองแล้วก็ซึ้งสวยงาม
ครับ
นะ น่าเก็บรักษาไว้
ครับ
ครับ
อันนี้นะครับ
เจ้าของก็ยังหวงอยู่ครับ
อ่ะท่านท่านมีชุดนี้ไหมครับ
ไม่มีไม่เท่านี้แล้วครับ
มีไม่เท่านี้
มีไม่เท่านี้ครับ
ครับ
มีเหมือนกันครับ แต่สวยไม่เท่านี้
สวยไม่เท่านี้
ไม่เท่านี้ครับ
นี่นะครับเป็นความเห็นของท่านพลตรีประธานนะครับนายพลเลยนะครับอ่าพี่พี่ชอบอันนี้องค์ที่หยิบมาเป็นอะไรองค์นี้
อ่า องค์นี้ครับ
อ่า
ดูดีๆนะครับ
ครับ
คนทั่วไปจะไม่เข้าใจตีเป็นคาบกู
ครับ
หรือว่าเป็นวัดวัดบางขุนพรหม
ครับผม
หลายคนแล้วครับระดับประเทศพูดมา
ครับ
แต่คุณยังสังเกตไม่พอ
ครับ
เรียนรู้ยังไม่เข้าใจในมวลสารและก็คาบไข
ครับ ครับ
แล้วก็ที่เขาเรียกกันคืออะไรที่อ่าแคนไซต์แคลเซียมพวกนี้
ใช่ไหมแคลไซต์อันนี้อันนี้แคลไซต์นะครับ
ใช่ ครับผมแต่ยังไม่ถูกทีเดียวนะครับ
อ่าเป็นไร
เมื่อกี้นี่ที่ผมบอกว่าคุณต้องไปลงหล่อเพราะคุณจะไปลงหล่อคุณศึกษาถึงที่แล้วคุณจะเข้าใจว่านี่คืออะไรแต่วันนี้ผมยังไม่อยากเปิดเพียงแต่พูดให้อธิบายว่าให้คุณต้องไปหาเรียนรู้ก่อน
ครับ อ่ะแล้วองค์นี้เป็นอะไร
องค์นี้ทรงเจดีย์ครับดูง่าย
พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวมีโอกาสเราจะไปขึ้นกล้อง สองพัน เอ็กซ์ เพื่อจะดูแคลไซต์ดูความเก่าให้
ได้ครับไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปพิสูจน์กันได้ไหม
ก็ได้ถ้าอาจารย์คิดว่าไปแล้วก็พูด
เพื่อเป็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อต่อวงการพระเครื่องนะครับว่าพระของที่
ได้ครับผมได้ครับผม
ของอาจารย์ชอบเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับผม
เพื่อจะให้เข้าใจตรงกันนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นอะไร
นี่ของวัดระฆังเหมือนกันครับหนึ่งในแปดสิบห้าพิมพ์พิมพ์ละแปดสิบห้าองค์
หนึ่งในแปดสิบห้าพิมพ์พิมพ์ละแปด
พิมพ์ละแปดสิบห้าองค์
ห้าองค์
แต่สภาพสมบูรณ์อย่างนี้ผ้าที่ผมมีนี่ถ้าใครเอามาดูให้ใกล้เคียงแล้วก็พิมพ์เดียวเนื้อเดียวใกล้เคียงกันผมยินดีให้หมื่นหนึ่งเลยครับ
ครับผม
อ่าฮะ
อันนี้นะครับ
ครับผมชุดนี้ครับ
ครับผมนี่นะครับนี่พระพระของอาจารย์ชอบพระสมเด็จนะครับ
ครับผม ครับผม
พระของเจ้านาย
ครับผม
พระของเจ้านายอาจารย์ชอบนะครับโอเคทุกวันนี้อาจารย์อาจารย์มีโครงการที่จะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ
ครับผมถูกต้อง
ก็มีโครงการที่จะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะครับ
อ่าครับผม
ก็เดี๋ยวพระชุดนี้แบ่งปัน
แบ่งปันครับแต่ใจจริงผมอยากจะให้ต้องอ่าสินแสหรือเขามีพิพิธภัณฑ์ถ้าจะเอาไปเอาไปทั้งหมดเลยครับหรือว่าจะแบ่งปันเป็นบางองค์ก็ได้
ครับ ครับผม
แต่ผมอยากจะให้ถ้าผู้ที่มีบารมีสูงแล้วก็มีปัจจัยพอสมควร
ครับผม
ผมก็ยินดียกให้เลย
ครับนี่นะ
เพราะผมเจตนาที่จะให้อนุชนรุ่นหลังเรียนรู้
ครับผมนี่นะครับก็สนใจติดต่อมาที่เบอร์อาจารย์ชอบนะครับเดี๋ยวจะแสดงไว้ในกระทู้แรก
ครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านที่สงสัยมาเรียนรู้ศึกษาได้
ครับ ครับผม
ถ้าผมอธิบายไม่ได้พูดไม่ถูกผมยินดีจ่ายให้ห้าพันสำหรับค่าน้ำมันกลับบ้าน
โอเคครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ